เขาเรียกว่าอะไรนะยกพัทยา
โอ้เหมือนเหมือนมีบาร์
ใช่อันนี้อันนี้คือ
<laughs> อะฮะ
สไตล์ของแฟนพี่ที่เขาชอบเขาชอบเขาก็เลยบอกว่าเวเวลากลับมาบ้านคือเราไม่ต้องขับรถเข้าในเมือง
เออเขาชอบโอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
คือทำบ้านให้แบบมี
อืม
ดูเหมือนไปเที่ยวอะ
ทุกอย่าง
เหมือนไปสถานที่ท่อง
ใช
โอ้นี่
เที่ยวนะ
่ใช่
นี่ไม้ไม้จริงเลย
คะพี่
ใช่เริ่มแรกกับพ่อกับแม่ปลูกบ้านหลังนี้เอาไว้
ไม้แผ่นเลยเนี่ย อืม
อ่ะปลูกบ้านหลังนี้เอาไว้เสร็จแล้วก็พี่มา
อืม
renovate เพิ่มตรงนี้อ่ะ
ค่ะ
renovate เพิ่มแล้วก็น้องสาวก็พอเขาแต่งงานก็มาขึ้นห้องห้องห้องนี้เอาไว้
ตรงนี้ไว
ใช่ก็นั่นแหละ
้ ค่ะ แล้วก็มีกาแฟด้วยเป็นคอฟฟีนิดหน่อยเหรอพี่ทำ
กาแฟอันนี้คือ ส่วนตัว
ครับ
ชอบ อะฮะ
คือเป็นคนติดกาแฟ
โอ้เหมือนผมเลยครับ
ค่ะ ๆขออนุญาต
ไอไอไอ
ผมชอบ
นะคะ
ที่ที่ทำเอาไว้อะ
<chuckles>
เอาไว้กินเอง
เอาไว้กินเองแล้วก็ขายด้วย
ตอนเช้าแล้วก็เผื่อลูกค้ามาพักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ๆอ๋อ มีบริการตรงนี้
ผมว่ามันมันก็เลยไม่เหมือนอ่าโรงแรมกับโฮมสเตย์มันเหมือนกับเรามาบ้านเรามัน
มา
ใช่ใช่
feel อบอุ่นมาก
เที่ยว
ลูกลูกลูกค้าที่มาพักส่วนใหญ่เขาก็จะประมาณ feel บอกว่าเหมือนมานอนบ้านญาติอะไรเหมือนเหมือนนอนอยู่บ้านตัวเอง
ใช่ๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ห้องห้องที่ขึ้นเพิ่มนั่นนะก็คือ
ใช่ อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ที่พี่กำลังทำ?
ใช่อันนั้นนะพอพอพอเริ่มสองห้องแล้วอ่ะห้องไม่พอละ
อ๋อ
อ่ะห้องไม่พอก็เลยก็เลยบอกอ่ะ ขึ้นอีกสักสองห้องแล้วกันเอาเอาที่นี่พอ
ค่ะ แล้วห้องใหญ่ด้วยนะคะ ห้องกว้างมาก
ไอไอที่ห้องใหญ่น่ะคือ เป็นความคิดของยาย
ของ ยาย
ยายแกไปเที่ยวแล้ว
ค่ะ ห้องเล็กไป
ห้อง
โอ
เออ
เล็กๆไม่มี
้
อึดอัด
อ่ะที่จะเดินที่
เดินเดินไม่ได้โอ้
อ
จะวางของอะไร
โหวันนี้สบายมา
ื
ไอ
กเลยแบบ
ม
ตอนจะขึ้นห้องอ่ะเราก็ไม่ได้อยากได้ห้องใหญ่ยายบอกว่าไม่เอานะแม่ขอห้องใหญ่ๆอันนั้นอ่ะคือเป็น
อ้อค่ะ
อย่างเงี้ยเป็น
คือ
ไอเดียของ
จุดแบบ
คิด คิดแทน
ยาย
อ่า ผู้อยู่ใช่ไหมพี่ผู้พักอาศัย
ใช่แกบอกว่าแกไม่ชอบห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำก็ต้องใหญ่ห้องนอน
ค่ะๆใหญ่จริง ๆ ค่ะห้องน้ำ
อืม
อันนั้น
เนี่ยได้ห้องนอนเลย
สบายมากเลย
อันนั้นอ่ะต้องให้ต้องให้เครดิตยาย
นะ คุณยายใช่ไหมคะโอ้โฮสุดยอดเลย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
มันมันไม่เหมือนที่ที่เราเคยไปพักแล้วตรงนี้มัน
ไปกว้างขวางตรงนี้
ตรงนี้คือบ้านดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับเป็นหลังดั้งเดิม
ใช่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 
ตรงนี้เป็นบ้านดั้งเดิมแล้วก็ต่อ
แล้วก็ตรงนู้น renovate
ใช่เนี่ยเนี่ยค่ะอ่ะไอโซนเคาน์เตอร์เนี่ย
มา แล้วก็เชื่อมกันหมดเลย ค่ะ
renovate เพิ่ม
ค่ะ
แล้วทีนี้พอน้องสาวก็เลยบอกอ่ะได้ไอเดียอ่ะไหนๆก็
อือฮึ
แค่แยกห้องแค่นั้นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้โอ้โฮ กลายเป็นห้องใหญ่มากเป็นบ้านที่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แล้วก็เป็นแบบ
<laughs> เป็น
เพราะว่า
เหมือนรูปตัว L อะ
ใช่ใช่ใช่อ่าพอทำห้องนี้เสร็จก็นั่นแหละก็เลยต้องต่อระเบียงด้านหลังแล้วก็เชื่อมไป
เนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ห้องข้างในก็เดี๋ยวปีหน้าก็ประมาณต้นปี
ดูดีมาก คือจะทำไปอีกกี่ห้องคะข้างหลัง?
ทำทำประมาณกี่ห้องครับ
สามห้องเอาแค่นั้น
สามห้อง
เพราะว่า
ดูแลแบบ
พี่ดูแลเอง
อา ดูแลเอง
เพราะว่าอยาก take care ลูกค้าเองมากกว่า เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะ
ค่ะเข้าใจ
happy เวลาเจ้าของบ้านมามา
ใช่ๆ
take care เอง
คือมาแล้วแบบ เออ มีความสุข คือเขาอุตส่าห์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกค้าเนี่ยอุตส่าห์แบบมาพักผ่อน มาชาร์จแบต อะไรงี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่
อืมใช่ได้ได้เต็มเลยเออ
แต่คนทำงานก็เยอะนะคนมาทำงานก็เย่อะที่มาทำห้องแถวเนี้ยอย่างเวลาเนี่ยสองห้องข้างหลังเขา
ใช แต่ว่าพี่ไปกรุงเทพด้วย
พี่จะลงกรุงเทพเดือนเดือนละสิบวันที่ที่ที่ใช่ที่ที่ที่ลงในเพจที่บอกว่าทำไมร้านร้านต้องหยุดเดือนละสิบวันเพราะว่าพี่ลงไปดูบ้านที่นู่นไง
เดือนละสิบวัน อา อ๋อ ค่ะ ต้องสลับกัน อยู่แถวไหนคะพี่ดอน
อยู่แถวดอนเมืองค่ะใช่
ดอนเมืองอ๋อ
ก็คือถ้ามีไปกรุงเทพตรงนี้ก็ปิดใช่ไหมครับปิด
ปิดเฉพาะส่วนร้านกาแฟแต่
อ๋อส่วน
อ๋อส
แต่ห้องห้องพักก็
ห้องก็เปิด
เปิด
คือตากับยายก็รับลูกค้าคือได้นิดๆหน่อยๆคือบางคนก็จะมองว่าเวลาที่แบบมาแล้วบางทีเหมือนยายแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วไงเมื่อก่อนแกก็จะ
ได้อยู่ ดูแลได้อ๋อ ค่ะเข้าใจ
take care ดู
อ
แทบทุกวัน ให้แกเดินอ่ะ <chuckles> กว่าแกจะเดิน
ใช่ <laughs> คุณยายอายุเท่าไรคะตอนนี้?
หกสิบเก้าแต่แกแก
อ๋อ
ป่วยเป็นรูมาตอยด์ปวดตามข้อใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนแกแกยัง
อ๋อ อ๋อจะเดินยากจะปวดขข้อ แต่เป็นชื่อคุณยาย
ก็ยัง
คุณยายต้องดูแลลูกค้าใช่ไหม คะ <laughs> คุณยายนั้น
ใช่คุณยายหนั่นใครมาก็ถามว่าไหนคุณยายหนั่น
ไหนเจ้าของตัวจริง <laughs> เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ <chuckles>
ใช่ เราเป็นลูกจ้างอันนี้เราเป็นลูกจ้าง
แต่แบบก็คิดว่าแบบพี่ต้อง ส ทำให้คุณยายแหละ ใช้ชื่อคุณยาย อะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ ได้ ขอบคุณมากนะคะพี่สวัสดี
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาต
ะค่ะ
เดี๋ยวแหม่มไปทานข้าวก่อน
นะครับเดี๋ยวเดินทางก่อน
ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นมุมกาแฟ น่ารักๆ
มีขนมด้วยนะพี่
เออ มีขนมด้วยใช่ไหม เจ้าของใจดีมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน นี่เขาทำความสะอาดนี่ ว้าว นี่เขาเปลี่ยนแบบ อ่า ผ้าปูที่นอนใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องที่แหม่มเพิ่งพักเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วเราก็ออกมาประมาณช่วง ช่วงเที่ยงนะคะคุณผู้ชมขา นี่เขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยน อ่า ผ้าปูที่นอนเนี่ย เตียงใหญ่มากเลย สอง เตียงนะคะ นอนสบาย ๆ ห้องกว้างขวาง จริง ๆ ตรงนี้คือบ้านนะคะคุณผู้ชม เป็นบ้าน แล้วก็เจ้าของก็เหมือน เอ่อ อยากแบบทำไม่ให้บ้าน ไม่ให้บ้านแบบไม่มีคนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะโทรมนะคะ เขาก็เลยทำเป็นที่พักให้ลูกค้ามาเที่ยวพักผ่อนที่นี่ค่ะ ในบรรยากาศ นี่ชาเขียวก็อร่อย ที่เงียบไปคือดูดชาเขียวนะคะ <chuckles> โอ้โฮ บ้านหลังนู้นมี บ นกพิราบเยอะเลย อา เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ก็เดี๋ยวให้แม่บ้านเขามาจัดการทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เพราะว่าแม่บ้านกำลังทำห้องพักอยู่นะคะ ที่นี่เป็นโฮมสเตย์ยายหนั่นนะคะคุณผู้ชม โฮมสเตย์ไทยน่าอยู่นะคะ มุมนั่งเล่นแล้วก็เป็นมุมทานหมูกระทะอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้ ห้องกว้างขวางนะคะคุณผู้ชมค่ะ มีแม่บ้านทำความสะอาด เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมตรงระเบียงสักนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดประตูเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวแม่บ้านเขาจะมาทำความสะอาดแล้ว อ่า พาคุณผู้ชมเข้ามาดูด้านหลังเนี่ยค่ะ นี่จะเป็นส่วนของโซนด้านหลังนะคะ จริงๆเจ้าของแจ้งว่ามีคนแนะนำว่าให้ทำตรงนี้อีกห้องไหม แต่เจ้าของไม่ทำนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ดูแบบอึดอัดไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้เขาจะเป็นมุมเนี่ยค่ะ นั่งสำหรับแบบ อ่า จิบกาแฟตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้จะมีแขกมาพักอยู่ สอง ห้องนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เขาจะมีห้องพักเพียง สาม ห้องเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นห้องที่ใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ สาม ห้องแต่สะดวกสบาย แล้วก็ที่จอดรถก็เพียงพอนะคะ คุณผู้ชมมีจอดฝั่งนู้นก็ได้นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศของโฮมสเตย์ยายหนั่นนะคะ คุณผู้ชม แหม่มถ่ายจากด้านหลังให้คุณผู้ชมได้เห็นดีกว่านะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เราก็กลับแล้วนะคะคุณผู้ชม แม่บ้านก็กลัวแหม่มลืม เอ่อ โทรศัพท์ก็เลยมาเรียกนะคะ แต่จริงๆแล้วเราไปดูด้านหลัง หวังว่าจะไม่ลืมอะไร เดี๋ยวตรวจสอบก่อนว่าลืมอะไรหรือเปล่า น่าจะไม่ลืม อ่า ไม่ลืมอะไรนะคะคุณผู้ชม เวลาเราไปไหนเราต้องตรวจสอบนะคะ ไม่งั้นลืม มีที่จอดรถแล้วก็ที่พัก สามห้องค่ะ ในห้องพัก อ่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปแล้ว ไม่ได้เอาน้ำอันนี้ออกหน่อย เดี๋ยวไปทานข้าวดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ น้องหมา อยากกินขนม อยากกินของ ไปกินข้าวเขื่อนลำปะทาวดีกว่า ต้องไปให้ถึงเขื่อน เราออกจากโฮมสเตย์ยายหนั่นแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาพักที่นี่อีกครั้งเลยนะคะ
น้องหลบไหม
คุณผู้ชม
หลบไปแล้ว
น้องไม่หลบค่ะ
ไม่หลบอ่ะ
no
โอ้โห
ไม่หลบค่ะ อยากหลบหลบเอง
โดนไหม
น้องบอก ไม่โดนจ้ะ บ๊ายบาย บาย เมื่อวานกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยหิว นี่ค่ะ ออกมาจากที่พักโฮมสเตย์ยายหนั่นแล้วนะคะ วิวภูเขาสวยๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ